คนเราทุกคนอาจจะรู้วันเกิด แต่ไม่มีใครรู้วันสุดท้ายของชีวิต นาฬิกาทุกเรือนบอกเวลาเดินหน้าไปเรื่อยๆ ในขณะที่นาฬิกาชีวิตของคนเรา กลับถอยหลังเหลือน้อยลงไปเรื่อยๆ เช่นเดียวกัน อยากรู้ว่าตอนนี้กี่โมงก็ยังมีนาฬิกาช่วยบอกเวลา แต่ถ้าอยากรู้ว่าเหลือกี่ชั่วโมงบนโลกใบนี้ คงไม่มีอะไรที่จะบอกตัวเราได้ เราทำได้แค่เห็นความสุขอยู่ข้างหน้าแล้วก็กระโจนใส่ไปก่อนเลย อย่าเสียเวลามัวแต่กังวลว่ามันจะอยู่กับเราได้นานแค่ไหน วันหนึ่งถ้าเวลาของเราหมดลง อย่างน้อย เวลาที่เราหันกลับมาดูก็ยังชื่นใจว่า ฉันได้เคยมีความสุขมาแล้วนะ ต่อให้เป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ แต่มันก็อยู่ในความทรงจำชั่วชีวิต ถ้าเอาแต่วิ่งไล่ตามคนอื่น คุณอาจจะไม่มีวันได้เจอคนที่คุณต้องการจริงๆ ถ้าพยายามที่จะทำให้ถูกใจคนอื่น คุณอาจจะไม่มีวันได้เจอคนที่ชอบคุณจริงๆ ถ้าทุ่มเททุกอย่างให้กับคนอื่น คุณจะไม่มีวันได้เจอ คนที่เห็นคุณค่าของคุณจริงๆ รักตัวเองเป็นตัวของตัวเอง ทำให้ตัวเองมีค่า เดี๋ยวคนที่คู่ควรจะอยู่ในชีวิตของคุณก็จะมาเอง เวลาหมุนเวียนเปลี่ยนไปในแต่ละวัน แต่เราก็ยังต้องเดินต่อไป ชีวิตก็มีเท่านี้ อย่าทุกข์กับสิ่งต่างๆมากจนเกินไป จนทำให้ไม่มีเวลาที่จะมีความสุขเลย บางอย่างแค่เข้าใจมันได้ ใจมันก็เบาขึ้นได้เยอะเลย ความจริงเป็นสิ่งที่ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้าง ยอมรับมันเถิดแล้วก็วางมันไว้ ให้ทุกๆวันเป็นหนึ่งหน้ากระดาษในชีวิต ที่เราจะขีดเขียนลงไป แก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว เรียนรู้วันนี้แล้วตั้งใจที่จะเขียนวันต่อไปให้ดีก็พอ